สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์ สุขภิมุขวันนี้ผมจะมา
อ๋อนี่มันทำยังไง
ต่อวงจร PLC ควบคุมมอเตอร์ 3เฟส
เราเดี๋ยวเส้นได้อะ
Star Delta แบบ Auto ครับ
เส้นได้เดี๋ยวเส้น
เลยที่ไม่เหรอ
นะครับพี่อย่างตั้ง
กด XW ครับ set
เร็วไม่เร็ว
x 0 exe
ไม่หมดเลยด้วยวะ
เลื่อนมาขั้นหนึ่งครับ
ไหนก็เริ่มไม่ละ
กด RW set
หนึ่งสอง
x 2 exe
สวัสดีครับผมนายณัชพงษ์ ไกรตา
กด
วันนี้จะมา
R ครับผม
คีย์โปรแกรม PLC
set
ควบคุมมอเตอร์
y 2 3 exe
3 เฟส Star Delta
เราเลือกขึ้นบรรทัดแรกก่อนครับ
แบบ แมนนวลนะครับมาเริ่มคีย์กันเลยครับ
กด A ครับ เลื่อนลงไป กด index 8 e 2ครั้งครับ แล้วกด
มันให้อย่างนี้ละ
1 0 0 0 exe แล้วกด set t 1 0 exe เรียบร้อยครับ ภาพต่อไปครับ กด xw set
น่าจะโชว์ศักยภาพการโซโล่ครับ
y 2 3
A B C D E F G
exe กด t ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ
เอางู
กด rw set t 1 exe กด t ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ กด rw
บรรทัด
set
อืม
y 2 5 exe
นางว่าจะไปมาต่อ
กด t ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ กด rw ครับ set x 2 exe กด
น้องจะก็
r ครับ set y 2
น้องหมอน
4 exe ครับ บรรทัดต่อไปครับผม กด rw set y 2 3 exe กด t ครับเริ่มต่อไปครับ
ใช้ได้นะใช้ได้แต่เรื่องป้าวันนี้นะ
xw ครับ set
ใช้ได้ใช้ได้แต่เรื่องป้าวันนี้
t
ป้าวันนี้
1 exe ครับ แล้วก็เลื่อนไปครับ กด t ครับ เลื่อนไปขั้นหนึ่งครับ
ประมาณแล้วกันเนาะ
กด rw set y 2 4 exe กด t ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่ง กด rw set x 2 exe กด r ครับ set
ก็คีย์โปรแกรม
y 2 5 exe
PLC เสร็จแล้วนะครับ
มาต่อไปครับผม กด xw ครับ
มีได้ไหน
set
ลองหอเนาะ
y 2 5 exe แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปครับผม
ได้หรอ
กดทีครับ
ก็จะมา
ขึ้นครับ เรากด X ครับ
เอ้ยเรามาดู
ต่อมาจะมาเซฟนะครับผม
มึงจะทำงานเหรอ
กด
ไม่ที่เป็นแม่งมาทำงาน
index ครับ
เอ๊ะสันหล่อมาก
19 e สองครั้งครับ
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเหรอ
กด Shift PRG
ตัวนี้มาดิ
Shift EXE ครับ แล้วก็ Shift Pan เรียบร้อยครับผม
ระหว่างให้
จะมาทำตู้นี้ วงจรและกำลังเสร็จแล้วครับเรามาทดสอบวงจรกันนะครับ กดสวิตช์1มอเตอร์จะทำงานแบบ star ครับผมรอประมาณ10วิครับผม
อืม
มอเตอร์จะทำงาน แบบเดลต้าครับ กดสวิตช์ S3 วงจรจะหยุดทำงานทั้งหมดครับขอบคุณครับ